สวัสดี 6โมงนิดๆ ฝนตก หมอกเต็มไปหมด และฉันจะไปไหนได้ แบบนี้ ลมแรงฝนตกเพื่อนๆ ผมตื่นขึ้นมาก็ โอ้โห แบบนี้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว ตอนแรกก็จะไปโน่นไปนี่นะครับผม บรรยากาศแบบนี้ คุณพระช่วย <laughs> นะครับ มีทั้งฝนและหมอกหนา เอาจนได้นะผม ต้องรอลุ้นกันอีกทีในช่วงสายๆว่า จะหยุดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า โอเค ขอบคุณครับ รายงานสภาพอากาศครับผม <laughs> นี่เพชรบูรณ์ภูทับเบิก ไปละ